ปริญญาไม่ได้วัดค่าความเป็นคนฉันใด ความรู้ ก็ไม่มีใคร เรียนจบ ได้อย่างแท้จริง ฉันนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยขึ้นมาเดินเล่นบนภูเขาอีกเช่นเคยนะครับ มาเดินเล่นนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ต้นไม้ให้ชมกันนะครับ ไปเดินเป็นเพื่อนผมกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนี้นะครับ ดูเลยครับท่านผู้ชม ในป่าในเขายังมีเสน่ห์จันทร์เลยนะ เยอะมากเลยนะ สวยด้วยนะ ใบแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ดำหรือเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ หากเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมท่านใด พอจะรู้จักก็ฝากคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ เพราะว่า เสน่ห์จันทร์ดำใบเขาไม่เป็นรูปหัวใจโค้งๆนะครับ แต่ต้นเหมือนกัน มาถึงจุดนี้มีแต่ต้นกันหมากเศรษฐีนะครับ เต็มไปหมดเลย ต้นกันหมากเศรษฐีล้วนๆเลยนะครับ มีโพรงถ้ำด้วยนะครับ ถ้าหล่นลงไปนี่ ตอนนี้มาถึงข้างในแล้วนะครับท่านผู้ชม เจอต้นพญาไก่แดงหนึ่งต้นนะครับ ดอกเขาสวยมากเลยนะครับ ต้นพญาไก่แดงครับ นี่ดอกของเขานะครับ ใบไม่แดงนะครับ ใบของเขานะครับ นี่คือใบต้นพญาไก่แดงนะครับ จุดนี้ก็ มาเจอ บอนดำสตูลด้วยนะครับ เป็นชนิดด้าน ก้านใบสีเขียวนะครับ บอนดำสตูลก็อยู่ในกลุ่มอะโลคาเซียนะครับ บอนกลุ่มนี้มีหลายชนิดมากครับ นี่ก็คือต้น เหยื่อกุรำหรือว่าเหยื่อเลียงผานะครับ เป็นพืชที่อยู่ในกลุ่มของเทียนทะเลนะครับ ต้นนั้นสวยมากเลยนะ เขาชอบขึ้นอยู่ตามโขดหินแบบนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะ จุดนี้ผมมาเจอไม้ด่างด้วยนะครับ เป็นไม้ในกลุ่มของแนบอุรานะครับ ลืมชื่อว่าชื่อพลูอะไรนะครับ ด่างสองใบนะครับใบนี้ด่างเกือบเต็มใบเลยนะครับ ก็จุดนี้ก็มีต้นระงดด้วยนะครับ นี่นะ ห้อยอยู่นะครับ ขึ้นอยู่ตรงโคนหินนะครับเลื้อยไปทั่วเลยนะครับต้นระงด เยอะมากเลยนะครับ ดูระงดต้นนี้สิครับท่านผู้ชม เป็นเชื้อโรคด้วยนะครับใบเก่านะครับ ใบใหญ่มากเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับขึ้นอยู่ทางนู้นด้วยนะครับ ทางนู้นก็ใช่นะครับ แล้วก็พวก เหยื่อเลียงผาตรงนั้นก็เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ มีแนบอุราด้วยนะครับ แนบอุรามีด่างด้วยนะครับนี่นะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินชมด้านนู้นนะ ดูเหยื่อเลียงผาตัวนี้สิครับท่านผู้ชม ใหญ่เหมือนต้นยางเลยนะครับ เนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับ ต้นแบบนี้อายุของเขาก็เป็นร้อยปีเลยนะครับ ในโซนนี้เป็นชุดที่ดอกสีชมพูนะครับ นี่นะครับดอกเขานะครับสวยมากเลย แล้วก็มีต้น ตะเข็บแดงเยอะมากเลยนะครับ ต้นระงดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มจุดนี้เลยนะครับมองไปทางไหนก็ใช่นะครับ นะครับ ทั่วไปหมดเลยนะครับต้นระงด เยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนั้นกันนะ ได้แล้วก็เจอต้นระงดด่างด้วยนะครับ ด่างเป็นเส้นนะครับ นี่ครับ แต่ว่าใบเสียนะครับ ดูต้นตะเข็บแดงต้นนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ทานได้ด้วยนะครับต้นของเขามีรสเปรี้ยวนะครับ หากเที่ยวป่าแล้วเจอต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ถ้าเกิดหลงป่าอยู่ก็มาทานได้เลยนะครับ ก็เป็น บอนดำสตูลอีกแล้วนะครับนี่นะ ต้นนี้เป็นต้นสีเขียวอ่อนๆนะครับ ใต้ใบสีน้ำตาลด้านบนใบก็เป็นก้านเขียวนะครับ ก็จะมีก้านขาวก้านชมพูก้านเขียวนะครับ บอนในกลุ่มนี้มีหลายแบบมากเลยนะครับ แล้วก็ดูสิครับ อยู่บนโขดหินแบบนี้ แล้วก็ บอนพวกนี้นะครับถ้าเราเก็บออกไปก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับถ้าอยู่ในป่าอนุรักษ์นะครับ ก็ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมราคาไม่สูงนะครับ บอนดำสตูลนะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นบอนที่ สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นบอนที่อยู่ในกลุ่ม อะโลคาเซียนะครับ เพราะว่าเป็นบอนที่ไม่มีไหลนะครับ ไปกันต่อครับ ต้นพญาไก่แดงก็เยอะมากเลยนะ นะครับ อย่างต้นนี้เป็น ก้านใบสีขาวนะครับ แต่ว่าใต้ใบเป็นสีเขียวนะครับ ลำต้นเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับบอนดำสตูลนะครับ แต่ว่า สีก็จะต่างกันนี่ก็จำพวกต้นตะเข็บแดงครับ บางคนก็เรียกตีนตะขาบบางคนก็เรียกตะเข็บแดงนะครับผมก็สับสนกับเรื่องชื่อของเขามากเลยนะครับ พืชชนิดนี้นะครับ นี่ก็เป็นบอนชนิดก้านใบขาวนะครับนี่อยู่บนโขดหินแบบนี้เลยนะครับตามซอกหินเลยนะครับ ต้นเหยื่อกุรำ เหยื่อเลียงผาหรือว่าเหยื่อจงนะครับเนี่ยต้นนี้ ชื่อเยอะเหลือเกินนะครับ ดูต้นใหญ่อย่างกับไม้ใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ ต้นหนึ่งก็เกิน50 ปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นอยู่ตามซอกหินแบบนี้นะครับกว่าจะโตก็นานมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอนดำสตูลอีกแล้วนะ ไปกันต่อครับ ผมเนี่ยเวลาผมว่าง ก็มักจะหาโอกาสขึ้นมาเดินเล่นบนภูเขาเนี่ยนะ จนแม่บอกว่าจะไปเดินทำไมนักนะเพราะว่า ผมเดินคนเดียวนะครับ ก็อย่างว่าเลยแม่ผมก็ป่วยติดเตียงอยู่ก็ กลัวผมจะมีอันตรายนะครับเวลาขึ้นมา แต่ผมก็ไม่ได้เดินลึกมากนะครับ เพราะว่าจะไปเดิน ตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ไปไม่ได้นะครับมีโควิด ก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ขึ้นมาเดินเล่นบนภูเขาแทนนะครับ ก็หาโอกาส พา เพื่อนๆมาชมบรรยากาศบนภูเขากันนะครับ ต้นนั้นก็เป็นต้น ว่านสบู่เลือด เขา หัวก็อยู่ไหนนี่นะครับ ว่านสบู่เลือดนะครับ ถ้าเราดิดตรงนี้นะครับ ยางก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยนะ เหมือนเลือดเลยนะครับนี่นะ ว่านสบู่เลือดนะครับ ต้นนี้เป็นตัวผู้นะครับ ใบเขาจะต่างกับใบต้นตัวเมียนะ ตอนนี้ก็มาเจอกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นกล้วยไม้อะไรนะครับ หัวของเขาก็เหมือนต้นช้างผสมโขงเลยนะครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเรื่องกล้วยไม้นะครับ หากท่านใดพอจะทราบชื่อก็ฝากคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ยอดนี้ก็มีเชื้อด่างนะครับ นี่นะ ด่างลายชัดมากเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังอ่อนอยู่นะครับ ใบนี้แก่แล้วนะครับ ส่วนใบนี้ก็แก่แล้วนะครับ ก็มีเชื้อด่างเหมือนกันนะครับ ส่วนยอดนี้ก็ลายๆทุกใบเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับ ยอดนี้ผมขอนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเอาไปเลี้ยงดูนะครับยอดนี้ขอยอดเดียวนะครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่เก็บนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเดินยากมากเลยนะครับ ไม่เก็บเขานะครับปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้มาถึงที่บอนดำสตูลก้านสีขาวนะครับเนี่ยเจอก้านสีขาวด้วย นะ เขามีก้านหลายแบบมากนะครับบอนดำสตูลนะครับ ไปกันต่อครับ และแล้วในจุดนี้ก็มาเจอต้น เสน่ห์นางพิมพ์ด้วยนะครับ เสน่ห์นางพิมพ์หรือโพเลื้อยหรือว่า หม่อนอะไรสักอย่างนะครับชื่อเขาเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ย ต้นเสน่ห์นางพิมพ์นะครับ เขาชอบขึ้นอยู่ตามโขดหินแบบนี้ครับนี่นะมีหัวด้วยนะครับ คนที่ ชอบ ไม้โขดก็จะ เอาเสน่ห์นางพิมพ์ไปปลูกกันเยอะนะครับเพราะว่าเขาเป็นพืชที่ เป็นพืชมงคลด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำมาค้าขายนะครับ ดูต้นนี้สิครับท่านผู้ชม นี่ครับต้นเสน่ห์นางพิมพ์นะครับ อยู่บนโขดหินเลยนะครับสวยมากเลย กันต่อครับ ในจุดนี้มาเจอต้นระงดด่างด้วยนะครับ นี่นะ เป็นด่างแท้นะครับไม่ใช่ด่างแดดนะครับ เสาเล็กมากเลยนะครับ ใบก็ คืบหนึ่งนะครับ กันต่อครับ เนี่ยครับ นี่ก็ไม่ใช่ด่างยอดนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ว่า นี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ด่างนะครับ ด่างหลายยอดมากเลย นะครับ ยอดนี้ด่างทุกใบเลยนะครับ ด่างทุกใบเลยนะครับ นี่ก็ด่างนะครับ แต่แบบนี้ก็ยัง ไม่รู้ว่าจะด่างแท้หรือด่างเทียมนะครับ ดูใบนี้สิครับ นี่นะ ก็ ลายสวยๆนะครับ ไปกันต่อครับ โซนนี้มีแต่ใบระหดที่มีเชื้อด่างทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ผมเคยเอาไป ลองปลูกต้นหนึ่งนะครับก็ ปลูกแบบอบเขานะครับ สุดท้ายก็ด่างนะครับ แต่ก็ ผมเนี่ยไม่ชอบปลูกต้นระหดนะครับ ผมชอบเขานะครับแต่ว่า คือเขากินพื้นที่มากเลยนะครับผมก็เลยไม่ปลูกนะครับ ดูต้นนี้สิครับท่านผู้ชม ลายสวยมากเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ผม <laughs> เดินเหนื่อยมากเลยนะครับ ก็เตรียมลงแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและก็ กดติดตามเป็นเพื่อนกันมานะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากท่านกดติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลาผม ลงคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชม ก่อนใครนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านหมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้เป็น คนที่มีความสุขโชคดี ในทุกช่วงเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้เป็นผู้ที่มีความประสบความสำเร็จในชีวิต ในทุกด้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ